วันนี้ในยุคเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างเราจะต้องเปลี่ยนให้มันทันมัน ฉันแก่แล้วฉันอายุเยอะแล้วจะให้ฉันมาเปลี่ยนอะไรตอนนี้ฉันเป็นตัวเองมาตลอดระยะเวลา สี่สิบ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีแล้วจะให้มาเปลี่ยนอะไรนั่นแสดงว่าเราตกยุคแล้วเราก็จะเป็นคนเหี่ยวเฉาไม่ทันการแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลาความแก่มันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลามันคือการอัปเกรดตัวเองการอัปเกรดตัวเองคืออะไรคือการทำให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองนั่นแหละคือการอัปเกรดตัวเองเหมือนกับที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับอย่าง iOS เนี่ยโทรศัพท์ iPhone เนี่ยจะมีระบบปฏิบัติการเป็น iOS อย่าง Android ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง iOS มันจะหาข้อบกพร่องของตัวเองและอัปเกรดเรื่อยๆถ้าเขาเจอข้อบกพร่องมากกว่าสามอย่างเขาก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ทันทีจาก iOS สิบสอง เป็น iOS สิบสองจุดห้า สิบสองจุดหก ขึ้นไปเรื่อยๆคือการอัปเกรดครับคนเราเหมือนกันครับถ้าเราเปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องนึงเราจะต้องอัปเกรดตัวเองให้เท่าทันกับสถานการณ์อย่างที่ผมบอกหลายๆคนไว้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านมันเป็นยุคของสังคมแห่งโลกดิจิตอลโลกออฟไลน์อยู่ในยุคล้าหลังแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนผ่านเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เท่าทันยุคทันสมัยเราจะเป็นคนล้าหลังสิ่งไหนที่เราอยากได้เราก็จะไม่ได้สิ่งไหนที่เราอยากมีเราก็จะไม่มีเราอยากได้คนรักดีๆเราก็จะไม่ได้เราอยากได้บ้านได้เงินได้ทองเราก็จะไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องง่ายๆนิดเดียวเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ที่ตัวเราแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับวันนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าเราอยู่ในยุคของการเปลี่ยนผ่านระบบออฟไลน์กับออนไลน์แล้วก็โลกของการเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการเงินระบบดิจิตอลเพราะฉะนั้นผมมองเห็นความสำคัญของมันแล้วมันมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องความรักเลยมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องความรักเพราะวันนี้เนี่ยลูกเพจหลายๆคนที่ทักเข้ามาไม่ได้มีแต่ปัญหาเรื่องความรักอย่างเดียวมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาด้วยผมได้ยิงคำถามออกไปว่าวันนี้เนี่ยเราลองเขียนใส่กระดาษดูซิเขียนใส่กระดาษดูว่าวันนี้เรามีรายจ่ายอะไรบ้างและเรามีรายรับอะไรบ้างเสร็จแล้วเราจะมองเห็นทันทีว่าเป็นเพราะอะไรแค่เรามีสติเราก็จะมองเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นเพราะอะไรวันนี้การเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นผมเลยผมเลยไม่ละทิ้งด้วยยุคของโควิดนี่แหละด้วยยุคของโควิดมันมีการเปลี่ยนผ่านมันทำให้อะไรอะไรมันง่ายขึ้นอย่างผมเคยบอกว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจอะไรอยู่ให้รีบจับออนไลน์ให้มีออนไลน์เข้าไปอยู่ในธุรกิจถ้าใครที่ยังไม่ได้เอาออนไลน์เข้าไปอยู่ในธุรกิจธุรกิจเราจะอยู่ไม่ได้ในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นหลายๆคนบ่นว่าขายของไม่ดีอะไรไม่ดีเลยวันนี้เราออนไลน์แล้วหรือยังเราจับมันเข้ามาอยู่ในออนไลน์แล้วหรือยังบางคนอาจจะแค่โพสต์เฟซบางคนอาจจะแค่ส่งข้อความโฆษณาเพื่อนๆในข้อความนี่คือเราออนไลน์แบบเริ่มต้นถ้าเราออนไลน์แบบเต็มตัวอย่างผมเนี่ยผมออนไลน์เต็มตัวมันเหมือนกับผมทำงานเหมือนกันมันออนไลน์เต็มตัวเห็นไหมผมใช้เวลาอยู่กับโลกออนไลน์ตลอดเลยตื่นมาปุ๊บหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอบเคสละเข้าห้องน้ำนั่งห้องน้ำตอบเคสละโทรศัพท์ผมตอนนี้แทบจะใช้ชีวิต ทุกๆเวลาเหมือนกันแทบจะไม่ได้วางเหมือนกันกับตัวเราเองมีเวลาพักแป๊บหนึ่งก็หยิบขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องออนไลน์เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ให้ได้เราถึงจะสามารถที่จะรู้วิธีการหาเงินที่มันง่ายขึ้นถ้าสมมติเราขายของเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการที่จะโพสต์หรือสร้างเพจหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นออนไลน์มันมีช่องทางเยอะมากตอนนี้มีมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เราสามารถสร้างร้านค้าให้มันเกิดขึ้นใน ไลน์ ได้ก็ลองศึกษาหาข้อมูลมีแม่ค้าหลายๆคนที่ไปเปิดร้านค้าของตัวเองใน ไลน์ ก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางมันมีเยอะมากครับถ้าเราเรียนรู้ศึกษาวันนี้ลองค้นเลยมันมีข้อมูลอยู่ในนั้นเยอะมากเราลองตั้งคำถามให้ตัวเองแล้วพยายามตั้งคำถามแล้วหาคำตอบเราจะเริ่มออนไลน์อย่างไรพิมพ์เลยแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองมันคือการอัปเกรดตัวเองนี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงอีกไม่เกินห้าปีประเทศไทยจะไม่มีเงินเงินแบงค์ใช้ละถ้ามีก็เหลือน้อยมากคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศจะใช้เงินดิจิตอลกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นคนที่ล้าหลังหรือพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปกับมัน นะครับ